ข้อคิดสำหรับคนที่เป็นเซลล์ขายรถและอยากขายรถดีจะบอกอะไรให้นะ ข้อที่หนึ่งครับ คุณอย่าขายรถ เพราะการขายรถ มันไม่มีใครที่จะอยากซื้อรถไปทุกคน และการที่คุณน่ะจะขายรถให้กับใครบางคนน่ะ เขาไปซื้อที่อื่นก็ได้ เขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อที่คุณ ข้อที่สอง จงขาย story เรื่องราวของรถ คำตอบคือทำไมเขาต้องมีรถคุณ ทำไมเขาต้องมาซื้อคุณ รถเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง จุดเช็ครถเป็นยังไง เอารถไปลุย เอารถมาทำละคร เอารถมาทำ prop ข้อที่สาม จงทำคลิปเนี่ยทำคลิปรถไปแล้วนะทำคลิปตัวคุณ จะนั่งกินยืนนอนเดิน เอาที่มันสามารถออกสื่อได้ ให้คนน่ะเขาอยากซื้อรถจากคุณ ให้คุณเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่รู้เรื่องรถ ซ่อมรถ ถอยรถเข็นรถ อะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องรถก็คือโคตร ขอเข้ามานะโคตรพระบิดาเจ้าพระมารดาเจ้าเรื่องรถ แล้วข้อที่ 4 ถ่ายให้ได้สักวันละคลิป 3-5 คลิปจนถึง 100 คลิป พอ 100 คลิปเสร็จปุ๊บจะวนกลับมาที่เดิม คุณจะเริ่ม ตัดต่อเก่ง เริ่มอยากจะสร้างคอนเทนต์ที่มันมี front เป็นภาคเสียง ใส่ sound effect ใส่กราฟิกบนจอ เพียงแค่นี้ครับคือวิธีการในการทำ story เกี่ยวกับการ ขายตัวคุณเพื่อจะไปสู่การว่าทำไมเขาต้องซื้อรถที่คุณ อย่ามัวแต่มานั่งดูช่องเจียนอยู่ ไปเอาไปทำ ถ้าสงสัยแล้วไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ปะโท ง่ายชิบหายเลยเอาเลยครับเพื่อนๆไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเซลล์ขายรถช่วงนี้จะขายอะไรก็ตามทีโดยเฉพาะคนขายรถดูเลยครับว่าทำคลิปยังไงดี จากนี้ไปเจนก็หวังว่าเพื่อนๆสามารถทำคลิปเป็นถ่ายVdoง่ายด้วยความรู้สึกของเราโดยที่ไม่ต้องคิด คิดเยอะ มันไม่ได้ทำคลิป ถ้าไม่ได้คิดก็ให้ทำตามความรู้สึก หากเพื่อนๆชอบประสบการณ์ตรงแบบนี้ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคลิปแรกนะที่ผมพูดแล้วแม่งติดขัดชิบหายเลยผมต้องคิดไปด้วยนั่นคือผมมันไม่ flow แต่ผมก็อยากจะทำเพราะว่าในช่องผมอ่ะมีเซลล์ขายรถมาติดตามเยอะชิบหายเลย ผมก็อยากจะทำให้พี่ขายรถได้แหละ โอเค ไปทำ